คำตอบแซ่บแอฟทักษอรถูกถามเคยทำแบบนี้กับพระเอกในละครไหม ตั้งแต่มารับหน้าที่พิธีกรสามแซ่บพี่หนุ่มกรรชัยก็สร้างความแซ่บให้กับรายการได้เป็นอย่างดีจริงๆ ขนาดที่ว่าแอบถามคำถามแซ่บๆกับพิธีกรด้วยกัน ซึ่งถามทั้งชมพู่อารยาและแอฟทักษอรว่าอย่างพี่แอฟกับพี่ชมนี่มีไหมไปเตะก้นพระเอก โดยชมพู่บอกไม่มีนะ แต่ของแม่นี่มีไหม เพราะพอพี่หนุ่มถามแล้วนึกภาพตามเลยนะ จะมีบ้างไหมแม่แอฟ ซึ่งแอฟทักษอรก็ตอบกลับแซ่บๆว่าในเรื่องอะไม่มีชีวิตจริงอะไม่แน่ จนหนุ่มกรรชัยถึงกับอึ้งไปเลยละจ้า